มา ต้องเตรียมหนัง ทำกล่องสะบัดใจครับใช้เวลาเมินนะครับ กว่าที่เราจะตาก เพื่อที่จะเป็นกล่องสะบัดใจหนึ่งใบครับ ผมจะผลิตหนังกลอง คนเดียวเลยนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนในการที่ ที่ขึงตากแดด หนังกองของป้อหลวงลีนี่นะถ้าไปซื้อกล่องป้อหลวงลีนไป อ่ามันจะบ่ต้องห่วงเรื่องสารเคมี ยาฆ่าแมลงสักอย่างครับ สามารถเอาไปจี้กินได้นะครับ หนังกองนี่อายุกี่ปีก็เอาไปจี้กินได้ครับรับรองครับ อันนี้กำลังขึงนะวันนี้จะขึงเจ็ดผืนครับ
ไม่รู้เป็นอะไร
แมงงูนต่อมพืชๆนี่ ก็คือบ่มี สารเคมี ในการที่ จะ ใจให้ การรักษาหนังนะครับเนี่ยครับบ่มีอย่างมากมาย หลายคนบอกว่าต้องใส่สารเคมีไงกองจะยุรมมีครับ ผม สิบกว่าปีนะครับ ที่ผมผลิตหนังกองขายครับ เนี่ยครับ